สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักค่ะ มุกกี้ Story Official กลับมาอีกแล้วนะคะพร้อมกับนิยายเสียง นิยายรักโรแมนติกเรื่อง ปิ๊งรักสาววัยทีน ซึ่งวันนี้จะเสนอเป็นตอนที่ 7 นะคะ ชื่อตอนว่า การเรียนใช้สมอง แต่ความรักใช้หัวใจ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น มาติดตามต่อกันได้เลยค่ะ
Okay.
ตอนสายของวันเสาร์ขณะที่พลอยขวัญและหนูรินกำลังนั่งอ่านหนังสือด้วยกัน อยู่ที่แคร่ไม้ไผ่หน้าบ้าน ใต้ต้นตะขบอันร่มรื่น ที่มีอากาศเย็นสบายและลมพัดแผ่วๆหนูรินนั้นความตั้งใจคืออยากกลับบ้านมาพักผ่อนสบายๆในช่วงวันหยุดยาวทำสมองให้โล่งๆและอยู่ห่างตำราสักพักแต่ด้วยข้ออ้างที่ได้บอกกับพลอยขวัญว่าจะให้เพื่อนสาวมาช่วยติวหนังสือให้หนูรินจึงเลี่ยงไม่ได้เลยเมื่อพลอยขวัญชวนให้ไปหยิบหนังสือมาอ่านด้วยกัน และเมื่อถึงตอนไหนที่ไม่เข้าใจก็จะหันไปถามเพื่อนสาว แล้วพลอยขวัญก็จะอธิบายขยายความให้ด้วยความที่เธอนั้นได้อ่านทบทวนมาแล้วในแต่ละบทเรียนไม่ต่ำกว่า 2-3 รอบหรือจนกว่าจะเข้าใจดีและใช้เวลาทบทวนความรู้อย่างสม่ำเสมอพลอยขวัญจึงค่อนข้างเข้าใจเนื้อหาและสามารถช่วยติวให้หนูรินได้แต่บางทีถ้ายังมีอะไรติดขัดไม่ชัดเจนสองสาวก็จะช่วยกันค้นหาข้อมูลเพิ่มทั้งจากตำราและสื่อออนไลน์จนได้คำตอบและได้ความที่วิชาทางการพยาบาลนั้นมีหลากหลายในรายวิชาย่อยที่ต้องอาศัยทั้งความจำความเข้าใจและการนำไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหาอย่างถูกต้องทั้งในการสอบและการฝึกประสบการณ์กับผู้ป่วยซึ่งหมายถึงการทำงานกับชีวิตคนนั่นเองดังนั้นการพยาบาลจึงถือว่ามีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าวิชาการแพทย์เลยก็ว่าได้
Okay.
ดังนั้นนักศึกษาพยาบาลจึงจำเป็นต้องทุ่มเทและอุตสาหะพยายามอย่างหนักหน่วงกว่าจะสอบผ่านเลื่อนชั้นได้ในแต่ละปีและได้รับขีดหมวกเพิ่มตามชั้นปีที่สูงขึ้นซึ่งในชั้นปีที่2นี้ทั้งพลอยขวัญและหนูรินต้องพยายามสอบให้ผ่านเพื่อเข้าพิธีรับมอบขีดหมวกขีดที่2มาประดับหมวกสีขาวของพวกเธอพร้อมกับการเลื่อนขึ้นชั้นปีที่3นั่นเอง กว่า2ชั่วโมงที่สองสาวนั่งอ่านหนังสืออย่างขมักเขม้นในที่สุดหนูรินก็ยกข้อมือดูนาฬิกาแล้วพูดขึ้นว่า 11 โมงแล้วพักเบรกกันเถอะขวัญเข้าครัวเตรียมทำมื้อเที่ยงกันดีกว่าเดี๋ยวอาขุนก็คงจะมาแล้วถ้าไม่ใจอ่อนปล่อยให้ยายตาลากไปที่อื่นซะก่อนหนูรินพูดอย่างกระปี้กระเป๋าหลังจากคร่ำเคร่งอ่านตำรามาสักพักใหญ่ๆแม้จะหงุดหงิดขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อพูดถึงต้องตาพลอยขวัญหันมามองเพื่อนสาวแต่ไม่ได้พูดว่าอะไรจนหนูรินอดรนทนไม่ได้ต้องถามคนข้างๆว่าขวัญไม่อยากรู้เหรอว่าเกี่ยวอะไรกับยายต้องตาพลอยขวัญส่ายหน้าช้าๆก่อนจะตอบว่าขวัญไม่อยากยุ่งเรื่องของคนอื่น หนูรินจึงรีบแย้ง คนอื่นที่ไหนนั่นอาขุนนะ ขวัญไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ที่มีสาวๆมาคอยเจาะแจ๊ะหว่านเสน่ห์กับอาขุนน่ะหนูรินพูดอย่างเป็นเดือดเป็นร้อนแทนคุณอาของเธอพลอยขวัญเงยหน้าจากหนังสือและหันมามองหนูรินอีกครั้งเอาตรงๆนะหนูรินแค่เรื่องเรียนอย่างเดียวก็ยังยากลำบากเลยถ้าขืนมัวไปยุ่งเรื่องอื่นอีกขวัญกลัวจะไม่รอดสักอย่างเพื่อนสาวพูดพลางถอนหายใจหนูรินจึงเข้าไปนั่งใกล้ๆและโอบไหล่เพื่อน เอาน่าขวัญอย่าเคร่งเครียดกับการเรียนนักเลยความรักในวัยเรียนไม่ใช่เรื่องผิดแปลกหรอกถ้าเรารู้จักแบ่งเวลาให้ถูก เรื่องเรียนใช้สมองแต่ความรักใช้หัวใจใช้อวัยวะคนละส่วนกันไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนักหรอก หนูรินพยายามชักแม่น้ำทั้งห้า ยิ่งถ้าได้เจอความรักดีๆกับคนดีๆด้วยแล้วถ้าไม่รีบคว้าไว้เดี๋ยวก็ชั่วกันพอดี แต่พลอยขวัญกลับแย้งว่าถ้ามัวแต่ใช้หัวใจแต่ไร้สมองกับเรื่องความรักกลัวจะโดนรักทำพิษเอานะสิเขาทำนองรักไม่ใช่สมองรักแบบไม่ลืมหูลืมตาทั้งเสียเวลาทั้งเสียความรู้สึกพลอยขวัญพูดเสียงเรียบๆหนูรินคิดตามและถึงกับอึ้งไม่อยากจะเชื่อความคิดของสหายข้าช่างล้ำลึกแยบยลเยี่ยงนี้เห็นทีว่าพวกเราต้องอยู่เป็นโสดกันต่อไป หรือไม่ก็จนขึ้นคานกันไปข้างหนึ่งเลยดีไหมหรืออีกทีก็เข้าวัดบวชชีกันไปเลยกำลังเป็นงานเป็นการอยู่ดีๆหนูรินก็หักมุมอีกจนได้จะว่าอย่างนั้นก็มีส่วนถูกแต่ก็ต้องดูเป็นคนๆไป หนูรินก็ไม่ได้การันตีนะว่าขุนดีที่สุดแต่อย่างน้อยก็ดีพอสำหรับผู้หญิงดีๆสักคน และหนูรินก็จะดีใจมากถ้าผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนรักของหนูรินคนนี้ แล้วหนูรินก็กลับเข้าสู่โหมดจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวอีกครั้ง พลอยขวัญนิ่งฟังอย่างคิดตามก่อนจะพูดว่า หนูรินรู้ตัวไหมว่าตอนนี้หนูรินซีเรียสกว่าตอนใกล้สอบซะอีกนะพลอยขวัญอดขำท่าทางจริงจังของเพื่อนสาวไม่ได้ขวัญน่าหนูรินตัดพ้อเมื่อรู้ตัวว่าถูกล้อ แล้วกาแฟกับขนมแถมหัวใจมาอีกดวงเนี่ยคนฉลาดอย่างขวัญคิดไม่ออกจริงๆเหรอว่าขุนอยากจะบอกอะไรหนูรินยังถามต่อเพื่อนสาวจึงตอบว่าหนูรินขวัญก็ไม่ได้ฉลาดเรื่องพวกนี้นักหรอกเลยไม่อยากมโนโมเมไปเองพลอยขวัญว่าหนูรินจึงย้อน ทำใจแข็งใจเย็นไปเถอะ ถ้าอาขุนถูกคนอื่นคว้าไปก่อนแล้วจะหาว่าหนูรินไม่เตือน คุณอาของหนูรินก็เนื้อหอมใช่ย่อยทั้งยายมินตรายายต้องตาไหนจะสาวๆละแวกนี้อีกใครๆก็อยากได้อาขุนเป็นลูกเขยทั้งนั้นหนูรินพูดพลางแกล้งคอนให้เพื่อนสาวแบบงอนๆจนพลอยขวัญต้องรีบพูดเอาใจ จ้า thank you ที่เตือนนะหนูริน ขวัญซาบซึ้งจนน้ำตาจะไหลอยู่แล้วเนี่ย พลอยขวัญแกล้งทำเสียงอ้อน แล้วสองสาวก็หัวเราะออกมาพร้อมกัน อยู่ๆเสียงข้อความไลน์ของหนูรินก็ดังขึ้น เธอจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข้อความ เป็นมาร์คนฤบดินทร์นั่นเอง เขาส่งข้อความตามด้วยสติกเกอร์โบกไม้โบกมือทำให้หนูรินอดแปลกใจไม่ได้ ที่เขายังใช้เบอร์เดิม และยังเก็บเบอร์ของเธอไว้อยู่อีกสวัสดีครับหนูริน พี่มาร์คเอง หนูรินส่งข้อความสั้นๆกลับไปสวัสดีค่ะ พี่มาร์คลองเดาดูว่าหนูรินยังใช้เบอร์เดิม เลยลอง add ไลน์ดูเรารอหนูรินขอ add มาไม่ไหว เขาส่งสติกเกอร์เกาหัวยิ้มเขินกลับมา อ๋อค่ะ พี่มาร์คมีอะไรเหรอ หนูรินถามอย่างสงสัย อยู่บ้านไหมครับ พี่ขอไปหาได้ไหม คำว่าขอไปหาของเขาคงจะเหมารวมๆถึงเพื่อนสาวของเธอด้วยนั่นเอง หนูรินกำลังนึกลังเลว่าจะตอบยังไง สุดท้ายก็เลยบอกไปตามตรงว่า วันนี้ไม่สะดวกค่ะ มีนัดกินมื้อเที่ยงกับอาขุนที่บ้าน เมื่อตอบไปอย่างนั้น กลับรู้สึกเสียดายอยู่เล็กน้อย จริงเหรอครับ พี่มาขอไปจอยได้ไหม เด็กหนุ่มตื่นเต้นขึ้นมาทันที พร้อมส่งสติกเกอร์ขอร้องกลับมา เมื่อคืนก็ยังไม่ได้คุยกันเท่าไหร่เลย อีกอย่างมะรืนนี้พี่ก็ต้องกลับไปฝึกงานแล้ว คงอีกสักพักใหญ่กว่าจะได้กลับบ้าน เขาอธิบายเหตุผลประกอบ หนูรินต้องการตัวช่วย จึงคิดว่าจะถามความเห็นเพื่อนสาว แต่พอเงยหน้าจากโทรศัพท์ก็ไม่เห็นพลอยขวัญแล้ว คงจะไปเตรียมอาหารในครัว ได้ไหมครับ เขายังอ้อนอย่างรอลุ้น หวังว่าหนูรินจะใจอ่อนในที่สุด แต่ขวัญจะทำแค่จานเดียวง่ายๆ สปาเกตตี้กระเพรารวมมิตร พี่ม้าจะทานได้เหรอ หนูรินถามอย่างเชิงเขา เรารู้ว่าปกติเด็กหนุ่มนฤบดินทร์ค่อนข้างจะกินหรูอยู่สบาย ด้วยฐานะทางบ้านที่อันจะกิน
ที่มี
แถมยังเป็นตระกูลผู้ดีเก่าอีกต่างหาก แต่เขากลับตอบมาว่า พี่ทานง่ายๆครับ เผ็ดปานกลางอะไรก็ได้หมดหนูรินอย่ากังวลเลย เขาบอกให้เธอสบายใจ ก่อนจะ confirm ว่า ตกลงพี่ไปได้ใช่ไหมครับ หนูรินคิดว่าถ้าจะปฏิเสธก็คงจะดูแล้งน้ำใจไปหน่อย จึงตอบอนุญาตเขาอย่างเลี่ยงได้ยาก ก็ได้ค่ะ ถ้าพี่มาร์กอยากจะมา พี่อยากไป งั้นอีกครึ่งชั่วโมงเจอกันนะครับ เขาตอบกลับมาตามด้วยสติกเกอร์ ขอบคุณครับหนูรินถอนหายใจเล็กน้อย ไม่แน่ใจว่าจะดีใจหรืออารมณ์ไหนในตอนนี้ เด็กสาวคิดว่าจะส่งข้อความถึงคุณอาซะหน่อย ว่าจะมีมาร์คมาแจมด้วยในวันนี้อาคุณถึงไหนแล้วคะ คุณอาส่งสติกเกอร์เหงื่อตกกลับมา แล้วตอบว่าต้องตาเพิ่งกลับไป อาขอกลับห้องไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งวันนี้ร้อนมากหนูรินจึงบอกว่าล้างหน้าล้างตาก็พอแล้วขุน มาเถอะ บ้านหนูรินลมเยอะ อากาศเย็นสบายหายห่วง คุณอาส่งสติกเกอร์สงสัยกลับมา หลานสาวจึงบอกว่า ขวัญกำลังเข้าครัวเตรียมอาหาร วันนี้พี่มาร์คจะมาจอยด้วย อีกสักพักก็คงมา คุณอาเงียบไปสองสามอึดใจ ก่อนจะตอบมา โอเค อีก10 นาทีเจอกัน หลานสาวยิ้มแล้วส่งสติกเกอร์โอเคกลับไป ฝ่ายพลอยขวัญหลังพักเบรกจากตำราก็เดินเข้าครัวเพื่อเตรียมทำเมนูมื้อเที่ยงสำหรับทุกคน เธอเปิดเตาตั้งหม้อน้ำเตรียมต้มเส้นสปาเกตตี้และนำเนื้อสัตว์ออกมาจากตู้เย็น ต่อด้วยล้างและซอยผักเตรียมไว้ สาวน้อยรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้าครัวทำอาหาร เพราะเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่เธอจะได้รู้สึกผ่อนคลาย นอกเหนือเวลาที่ต้องคร่ำเคร่งกับการเรียนและตำราวิชาการนั่นเอง และเด็กสาวก็ชอบร้องเพลงเวลาอยู่คนเดียว ไม่ว่าจะในห้องครัวหรือห้องน้ำก็ตาม อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดิน ข้อความนี้องค์พระธีรราชเจ้า พระโปรดเกล้าประทานให้ใจทวิน ใช้คุณค่ากรุณาไว้อาจิน ดังวารินจากฟ้าสู่สากล อันพวกเราเหล่านักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนพล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน แม้โรคร้ายจะแพร่พิษถึงปลิดชีพ จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร แม้เหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกาย อันพวกเราเหล่านักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนพล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน แม้โรคร้ายจะแพร่พิษถึงปลิชีพ จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร แม้เหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกาย เมื่อหนูรินทันเข้ามาได้ยินเพื่อนสาวร้องเพลงมาร์ชพยาบาล เธอจึงช่วยประสานเสียง เวลาหนูรินเหน็ดเหนื่อยหรือท้อแท้ ก็จะนึกถึงเพลงนี้ และหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่รออยู่ หนูรินรำพึงรำพัน ใช่จ้ะ เราต้องมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อสำเร็จเป็นพยาบาล และเดินบนเส้นทางสีขาวอย่างภาคภูมิ และห้ามขี้เกียจอ่านหนังสือเด็ดขาด รู้ไหม พลอยขวัญเห็นด้วยและกำชับเพื่อนสาวหนูรินย่นจมูกเล็กน้อยก่อนจะตอบว่า จ้า ขวัญว่าไงว่าตามกันแต่วันนี้ขอกินสปาเกตตี้อร่อยๆก่อนนะ อ้อจัดเพิ่มอีกที่หนึ่งนะขวัญพี่มาร์คเขาจะมากินด้วยหนูรินพูดต่อเมื่อเพิ่งนึกขึ้นได้แม่ครัวสาวจึงยิ้มกวนอ๋อเหรอ งั้นต้องจัดให้หนูรินจานใหญ่ๆเลยเพราะวันนี้คงจะเจริญอาหารกว่าทุกวัน พลอยขวัญได้ทีจึงล้อคืนบ้างหนูรินยิ้มบางแอบเขินนิดนึงก่อนจะเปลี่ยนเรื่องขวัญน่าล้ออยู่ได้ไหนมีอะไรให้หนูรินช่วยรีบบอกมาเลยคนสวยหิวแล้ว แล้วสองสาวก็หัวเราะกันคิกคักก่อนจะลงมือช่วยกันทำอาหารโดยมีพลอยขวัญเป็นแม่ครัวใหญ่และหนูรินเป็นลูกมือ